โอเคครับ กลับมาอยู่กับ MJ กันต่อนะครับ กับ Dragon Raja วันนี้เป็นวัน closed beta วันสุดท้ายแล้วครับ ผมจบที่ 50 นี่ไงเลเวล 50 เรียบร้อย แล้วก็เรียนรู้ระบบพื้นฐานของเกมแล้วครับ คือถ้าเราเลเวล 40 ปุ๊บ มันจะมีอันใหม่เข้ามา แต่ตอนนี้ผมขอไปดูสมาคมก่อนนะ นี่ไง ผมสร้างเอาไว้ครับ มีสมาชิก 70 คน แล้วก็กิจกรรมของสมาคมครับที่เราทำได้ ก็คือสามารถขอสวัสดิการได้ เราจะได้เงินรายวันทำนองนี้ แล้วก็มีพวกการดูแลเงินเดือนสมาชิกอะไรอย่างนี้ ถ้าเราบริจาคของพวกนี้เราก็จะได้ค่าคงตัวนะ เดี๋ยวผมพาไปดู มันมีอะไรให้เล่นเยอะไง ผมก็ยังรู้ไม่หมดของเกมเลยอะ closed beta เขาแป๊บเดียวเองครับ นี่ขนาดเปิดต้อง10 วันเนาะ ผมได้แค่นี้เองอะความรู้นะ แกนความรู้เกมนี้มันเยอะไงครับ เนี่ยตรงนี้เห็นป่ะ ถ้าเราบริจาคก็จะขึ้นทางนี้ แล้วก็อุทิศประวัติก็จะขึ้นคงค้างไว้ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็กิจกรรมของสมาคม ก็จะมีประมาณนี้ มีแฮกเกอร์ที่สามารถทำได้ มันจะง่ายๆครับ เข้าไปแฮกพื้นที่ต่างๆอะไร auto ไปเลย แล้วก็อันนี้เพลงดาบ น่าจะเป็นนั่นหรือเปล่า PVP หรือเปล่า ไอ้พวกนี้ผมยังไม่ได้ลองไง เพราะว่าตอนนี้ผมเลเวล 50 แล้ว ผมจะไม่ทำพวกนี้แล้วนะ แล้วก็สมาชิกกับไอ้พวกนี้ เราสามารถเอาเงินค่าใช้จ่ายของเราอะไปอัปเกรดพวกนี้ได้ครับนี่ แต่รู้สึกว่าต้องอัปเกรดอันนี้ก่อนนะ ตอนนี้ก็ยังไม่จริงจังครับ มันต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะเลยอะ21 ล้านอะในการอัปเกรดห้องประชุมไง ถึงจะอัปเกรดไอ้พวกนี้เพิ่มเติมได้เนี่ย อันนี้ก็น่าสนเนาะ อันนี้เราจะสามารถปลูกดอกไม้ได้ทำนองนี้ไงเดี๋ยวผมลองพาไปดูครับที่สมาคมเรานะ ชึบ นี่ไงสู่สมาคมของเราเรียบร้อยครับ ตรงนี้เราสามารถมาปลูกต้นไม้ได้ เป็นสายปลูกผักทำนองนี้ แต่เราต้องเป็นเหมือนกับลูกกิวนะครับ ถ้าเราเป็นหัวหน้าเราจะไม่สามารถปลูกได้ เนี่ย มีคนมาปลูกเอาไว้นะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นที่สุ่มกาชาครับ ของสมาคมกิวเรา ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ถ้าเราแฮกเสร็จอ่ะ เราก็มาส่งเขาตรงนี้ได้ครับ เราจะได้คะแนนของสมาคมของเรานั่นแหละ จากตรงนี้เลยนะ ไม่มีใครอยู่ในสมาคมเลยพวกนาย เขาเลิกกันหมดแล้วมั้ง รอ open ไง วันนี้มันมาสุดท้ายแล้วครับ ของ closed beta ผมจะมาทำอย่างหนึ่งให้ดูเดี๋ยวนะผมขอไปดูตัวของผมก่อน การย้ายค่า buff เสริมของอุปกรณ์อ่ะ ผมว่าดีนะ เนี่ยเราสามารถแยกได้เลยเห็นปะ ถ้ามันมีลักษณะพิเศษอ่ะ เราก็สามารถเอามารวมกับอันเก่าได้ครับ หรืออันที่ดีกว่าทำนองนี้ไง ตอนนี้คะแนนของผมอ่ะ หรือ DP อ่ะประมาณ 21,000 นะ ยังไม่เยอะไง เพราะผมไม่ได้เล่นสู้เลยอ่ะ ผมจะไปเน้นแบบหาความรู้ของเกมซะมากกว่า สมาคมใหม่แล้วเหรอ อ๋อ นี่กิจกรรมค้างอยู่ยังไม่ได้ทำนะ แล้วก็วันนี้ที่ผมจะพามาดูก่อนเซิร์ฟปิด closed beta นั่นก็คือถ้าเราเลเวล 40 ปุ๊บ มันจะมีของใหม่เข้ามาครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ เขาเรียกว่าอาชีพเสริมเหรอ อยู่ไหนวะเนี่ย หมวดไหนวะเนี่ย ผมจำไม่ได้แล้วอะ น่าจะต้องเป็นในตรงนั้นหรือเปล่า สถานะ นี่ไงอยู่ในสถานะครับ คือตอนนี้ผมเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่ครับมันจะมีให้เราเลือกทั้งหมด3สายนะผมจะกลับไปดูหน้าเดิมยังไงวะ นี่ไงครับมันจะมีร้านอาหารที่เราสามารถทำได้แล้วก็เหมือนกับว่าเปิดร้านอาหารก็ได้นะ ถ้าเราเลเวล40ปุ๊บเราก็จะสามารถเลือก3อย่างนี้ได้ครับเป็นอาชีพเสริมทำนองเนี้ยตอนแรกผมว่าจะทำอาหารแต่ไม่เอาแล้ว แล้วถ้าเราอยากจะเลือกอีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องเลเวล60เท่านั้นครับนี่ถึงจะสามารถเลือกอย่างที่2ได้ต้องเก็บเลเวลให้60ไงผมได้แค่50อะเพราะผมไม่ได้สู้เลยแล้วก็พลังใจกับข้างบนตรงนี้ไอ้พลังใจตรงนี้แหละที่เราต้องรอรายวันครับส่วนพลังกายเราก็สามารถเพิ่มได้เรื่อยๆนะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูไอ้พื้นที่สำหรับไอ้ซูเปอร์สตาร์ของเรา มันจะมีพื้นที่แสดงของเขานั่นแหละครับที่เราสามารถไปได้ชึบ ในการอยากเป็นซูเปอร์สตาร์นั้นเราต้องเลื่อนขั้นในพวกนี้ครับแล้วก็รางวัลในการเลื่อนขั้นก็จะได้ประมาณนี้นี่ มันจะมีให้เรานะได้นี้ด้วยเหรอ เหมือนก็เป็นอวตารของเราครับอันเนี้ยแล้วก็ขั้นต่อไปก็จะเป็นผู้ฝึกซ้อมงานแหละนี่ไงมันก็จะเลื่อนขั้นขึ้นไปเรื่อยๆทำนองเนี้ยตอนนี้ผมอยู่คลาส1อยู่ เพราะว่าค่ายตรงนั้นน่ะมันต้องรอรายวันไงไปดูฝีมือก็ได้ครับชึบ นี่ พลังใจเนี่ยที่เราต้องเก็บรายวันครับมันจะขึ้นประมาณวันละ300มั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแล้วก็การฝึกก็ประมาณนี้ฝีมือสไตล์ การแสดง มันก็จะมีแค่3อย่างนี้ครับอันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนเสริมนะที่เราสามารถทำได้เดี๋ยวอีก2อย่างเนี้ยผมจะพาไปดูว่ามันคืออะไรครับโอเคเราไปฝึกฝีมือกันก่อนไหมใกล้จะเป็นระดับ B แล้วเนี่ย อ่ะฮะอันก็เดินทางเลยครับเรียนรู้เกี่ยวกับเสียงเพลงไอ้พวกนี้สามารถทำได้หมดนะ ถ้าพลังใจเรายังเยอะอยู่อ่ะเราก็สามารถไปตรงนี้ได้ครับ ฝึกเต้นระบำหน้าทะเลไหม อันนี้เรามีเลขาของเราไงโอเคไปเราไปที่ตรงนั้นกันดีกว่าครับทะเลอ่ะฮะ นี่ไงอ๋อในสมาคมเราก็มีนี่หว่าเนาะเราก็สามารถมาฝึกตรงนี้ได้เพื่อเพิ่มเกรดของเราทำนองนี้มันก็จะเป็นการฝึกไปเรื่อยๆครับเพื่อรอเกรดตรงนี้เต็มเราก็จะได้คะแนนไงอันนี้ก็เป็นการเป็นซูเปอร์โมเดลพื้นฐานของเรานะมันจะมีให้เลือกหลายอย่างครับที่ทำได้อะ โคตรแจ่มเลยแล้วก็ไอ้ระบบนั้นผมอยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้ระบบพาหนะผมอะ ผมอยากเอาสเก็ตมากเลยอะเนี่ย ผมถึงหมดแล้วไง แต่ผมไม่สามารถผลิตได้อะ เพราะผมขายตัวเนี้ยเราต้องไปซื้อตัวเนี้ยก่อนครับแผนผังเนี่ย ผมยังไม่มีไงโอเคแล้วก็เก็บไว้ก่อน นะฮะ นี่ไงเราก็ฝึกได้ไอ้ค่าพลังใจเราก็จะลดลงไปเรื่อยๆครับ นี่ เห็นป่ะ ถ้ามันลดจนศูนย์แล้วอ่ะวันนี้เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วทำนองนี้ไงเราต้องรอเจนวันหน้าเพื่อจะทำขั้นต่อไป โอเคผมฝึกฝีมืออยู่ใช่ไหม นี่เราได้คะแนน 60 เห็นป่ะ แล้วก็ได้ EXP ด้วยครับ ไม่จำเป็นต้องไปสู้ก็ได้นะ ลงดันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องก็ได้ ผมอยากพาไปที่อื่นมั่งอะ ฝึกเพลงกวีไหมโอเค ลองไปดู หาที่มีเลขาครับ เราจะได้ไอ้คะแนนตรงนี้ไวนะ เนี่ยคะแนนข้างล่างเนี้ย โอเคไป นี่ไง มันก็จะเป็นพื้นที่ที่ต่างกัน เราสามารถซ้อมกีตาร์ได้ทำนองนี้ คือไอ้3สายอาชีพอะมันจะต่างกันนะครับ ถ้าเราทำงานที่ต่างกันอย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนกับว่าเราจะได้ของที่ต่างกันไง แต่มันเลือกได้แค่อย่างเดียวเนาะ ผมก็เลยพามาดูอย่างเดียวเนี่ย โคตรเศร้าเลย นาย ขวางกล้องไอ้นี่ ดู มันจะมาฝึกเหมือนเรานะ แต่นี้ขึ้นช้าเนาะ ดูดิ อันนี้มันได้เกรดอะไรอะ เดี๋ยวผมรอดูก่อนนะ เสีย 12 ครับ ได้ 60 ค่าสถานะ น่าจะเป็นความสามารถอันนี้หรือเปล่า ระดับ C เนี่ย ตอนนี้ผม 1,600 แล้ว ผมจะลองทำให้ 2,500 ดูครับ เป็นระดับ B นะ แล้วก็อย่างอื่นก็เหมือนกันนั่นแหละครับ เราก็จะไปทำหน้าที่ต่างกัน อันนี้น่าจะเข้าโตเกียวเลยนะ พาไปดูโตเกียวดีกว่าไหม กับไอ้เรื่องสไตล์กับการแสดงเนี่ย ผมยังน้อยอยู่ไง ผมก็เลยไม่ทำไอ้ตรงนี้ให้ดูครับ เพราะว่าผมจะเอาไว้ค่าความสามารถมากกว่า โอเค ผมจะลองไปตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าคนเยอะหรือเปล่า ชมรมการสอนเต้นเนี่ย ไปดูทีวีก็เพิ่มแล้ว โคตรง่ายเลย โอเค ไปกันดีกว่าครับ นี่ไงก็จะเป็นพื้นที่ของเขาโดยเฉพาะเลย แล้วก็มานั่งดู MV เนี่ยแหละ เห็นป่ะ อันนี้ง่ายสุดแล้ว แล้วคนก็เยอะด้วยครับ เพราะว่ามันอยู่ในร่มอ่ะ ถ้าเราเหมือนฝึกกิจกรรมไอเนี่ยกลางแจ้งอ่ะ แล้วเวลาฝนตกอย่างเงี้ย เราจะเสียค่านั้นเยอะขึ้นครับ ค่ากำลังอ่ะ เดี๋ยวพาไปดู เนี่ยค่าพลังใจอะครับ เราจะลบมากขึ้นนะ เราต้องอยู่ในร่มทำนองเนี้ย มันจะได้ลดน้อยๆไง เราจะได้ทำนานๆ ก็ต้องรอเกรดตรงนี้เหมือนเดิมครับ แต่ตรงนี้มันเสียงดังอะ ผมไม่ค่อยชอบเลย ให้ EXP ด้วยว่ะโคตรแจ่ม กิจกรรม จำกัดเวลาก็จะเหมือนกับจำกัดเวลาแหละครับ ไอ้พวกเนี้ยนะ เดี๋ยวพาไปดู ไอ้นี้มันเสียงดังอะ ผมขอฝึกสัก3รอบก่อน แล้วก็ยืนดูอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆทำนองเนี้ย อันนี้ง่ายสุดแล้ว เพราะว่าเศร้า <laughs> มันก็ขึ้นเรื่อยๆนะ สัก 2,000 นะ น่าจะแจ่มเนาะ โอเค คนเริ่มมากันแล้วว่ะ อย่างแน่นเลยพวกนาย ได้60แต้มครับ ค่าสถานะ ความเชี่ยวชาญนะ โอเค พอละ ชึบ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่หนึ่งครับ นี่สามารถแต่งหน้าแต่งตาได้ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็สามารถเรียนรู้ได้นะ ส่วนในตัวนี้ที่ผมจะพาไปดู เนี่ยไอ้2อันเนี้ย ไอ้พวกเนี้ย ถ้าเราทำเสร็จปุ๊บ เราจะสามารถเอาไปขายได้ครับ ผมออกไปข้างนอกก่อน เฮ้ย เสียงมันดังไงตรงเนี้ย ดู เพลงก็ซ้ำๆนาย มันใช่เรื่องไหมเนี่ย โอเค ไปข้างนอกก่อนนะ โอเคออกมาแล้วครับเสียงโคตรดังเลยเนาะข้างในอ่ะโอเคมันต้องหาวิธีปิดไอ้ตรงนั้นน่ะเสียงตรงนั้นไงอ๋อตรงนี้ก็สามารถมาฝึกได้เหรอเดี๋ยวนะ มันต้องมีอ่ะเขาพาผมมาที่นี่ไง หรือเปล่า ลองดูก่อนว่ามันคืออะไร อยากอยู่เงียบๆทำนองเนี้ยฝึกคำพ้องเสียงเหรอโอเคนี่ไง อ๋อมาฝึกที่ตู้กระจกเราเองครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ไอ้พวกข้างล่างเนี่ยไอ้พวกเนี้ย ถ้าเราทำเสร็จปุ๊บเราจะสามารถเอาไปขายได้ครับขายในมอเลยนะ เราต้องซื้อไอ้พวกนี้ก่อนเนี่ยร้านค้าสตาร์ทำนองนี้ถ้าเราซื้อปุ๊บทำไอ้พวกนี้แล้วเราจะได้2อย่างครับ เดี๋ยวพาไปดูในตัวละครนะ เนี่ยก็จะเป็นอันนี้ บัตรเงินฟังทำนองนี้ไอ้พวกเนี้ยมันจะเพิ่มค่าความสามารถพิเศษของตัวละครอื่นครับที่กดใช้ทำนองนี้ไงเราก็สามารถเอาไปขายได้อย่างนี้ ไปรษณีย์เห็นป่ะลด damage 1.1 ถ้าเราไม่ใช่สายต่อสู้อ่ะเราก็ผลิตไอ้พวกนี้แหละครับ เซ็นลายเซ็นแฟนคลับของเราแล้วเราก็เอาไอ้พวกนี้ไปขายในมอได้ผมมีเลขาด้วยนะ นี่ไงเราก็ขายได้ครับราคา6ทำนองนี้เราก็วางขายไปเลยนี่ แล้วก็รอคนมาซื้อเพราะว่าไอ้พวกนี้มันบวก buff พิเศษนะแล้วก็สามารถกดขายได้ เห็นว่าโคตรแจ่มอะต้องมีเลขาด้วยนะถึงจะสามารถเปิดคลังสินค้าได้ครับ เล่นไปเรื่อยๆแหละเดี๋ยวเขาก็สอนเราเองนะพวกเลขาพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงรู้สึกว่าเลเวล50จะได้นะ เขาจะคอยเพิ่ม buff แล้วก็ DP ให้เราอะ โอเคเท่าไหร่แล้วเนี่ยผมอะ up แล้วเหรอ อย่างแจมเดี๋ยวนาย ใช่เรียกวะเนี่ย ทำท่าทำทางหนูอะ ประดับผมก็ได้สูงสุดแค่นี้ไง แต่อันอื่นไม่ค่อยสวยเนาะ ผมว่าต้องเป็นของในมออะน่าจะสวยกว่า เนี่ยได้อันนี้มาอันนึงอันนี้เขาแจกครับอันนี้ก็สวยเนาะดูดิ น่ารักเดีย เดี๋ยวรอให้มัน open beta ก่อนครับ ผมว่าผมจะซื้อตัวหนึ่งในเนี่ย น่ารักดีไง แต่ผมจะไปเล่นอีกสายหนึ่งครับอีกอาชีพหนึ่งอ่ะน่าจะเป็น mage อ่ะ ที่เขามีคู่ของเขาทำนองเนี้ยก็จะไปเล่นสายนั้นไง เอ้าอันนี้อะไรอ่ะ อีเวนต์พิเศษเหรออ๋อต้องกดตามครับโอเคนี่ มันจะได้เพิ่มขึ้นนะถ้ามีอีเวนต์พวกนี้ให้เราอะ เราก็ต้องกดตามวงแดงเห็นป่ะ อีเวนต์เล็กๆที่เราสามารถทำได้ครับในเกมนี้ เอ้าพลาดไปครั้งหนึ่งว่ะ2ครั้งแล้ว โอเค ใน20วิครับเราก็ต้องกดตาม แต่ต้องกดให้พอดีไงต้องให้เขาเขียวก่อนถึงกด ผมพูดไปด้วยฮะกดไม่ทัน อ่ะฮะ ตึม ตึมโป๊ะเหรอ น่าจะใช่นะผมพลาดอีกครั้งเดียว ห้ามพลาดห้ามพลาด ไม่งั้นจะไม่ได้คะแนนพิเศษครับ ต้องรอเขาเกี่ยวก็นั่นไง fail เลย โคตรเศร้าอดได้คะแนนพิเศษ ฮะ มีคนซื้อแล้วเหรอ มันไวจังอะ อ๋อไม่ใช่นี่เหรียญต่อสู้ อันนี้เป็น season pass ที่เราสามารถรับได้ไง คนนี้น่าจะเป็นเหมือนกับไอ้นั่นเราครับ ผู้ช่วยอ่ะ เออเดี๋ยวผมพาไปดูผู้ช่วยดีกว่าลืมเลย มันจะมีแถบผู้ช่วยของเราอยู่นะ คู่หูนั่นเอง พวกเนี้ยเขาจะคอยช่วยเราได้ครับ เวลาเราลงดันอะไรอย่างเงี้ย เหมือนตัวละครที่ผมมีเนี่ย ชูเอินชีเหรอเขาจะใช้ skill ประมาณนี้ครับ เขาจะสร้างโล่ให้เราครับ เหมือนกับซับ damage ทำนองนี้ เหนื่อยแล้วเหรอ โอเค ฝึกซ้อมอื่นๆก่อน ฮะ เฮ้ยผมจะ up แล้วเนี่ยดูดิ อีกหน่อยเดียวเอง จะ2,500แล้วอ่ะ มันไม่ช้าเราผมอยากได้อันนี้ให้ดูไง ข้างบนต้อง up อ่ะเนาะเนี่ย ต้องเป็น B อ่ะ ถึงได้แน่เลยอ่ะ โอเค งั้นเราก็ต้องไปทำอย่างอื่นครับ ไปฝึกเพลงกวีไหม หรือฝึกเต้นรำเหมือนเดิม ระบำหญ้าทะเลเนี่ย น่าจะแจ่ม ว้าว มาเมืองชายทะเล เมืองนี้ผมโคตรชอบเลย feel โคตรดีอ่ะ อ๋อ ต้องฝึกตรงนี้เหรอ ฮะ ดูดิ มีที่เต้นออดิชั่นข้างล่างด้วย หนู สุดเศร้าเลย อ่ะฮะ เอามาอีกแล้วเหรอ นาย ผมจะทำให้ได้เลยครับ รอบนี้ เดี๋ยวลองดูก่อน เรียบร้อย easy easy ถ้าเอาจริงนายไม่มีพลาดไป เราไปดูคู่หูก่อนครับ ถึงไหนแล้ววะเนี่ย อ๋อ ถึงตรงนี้ เขาจะให้ buff เสริมพิเศษเรา แล้วก็ถ้าเรายิ่งมีคู่หูเยอะอย่างเงี้ย เราก็จะเพิ่มความสามารถเขาไปเพิ่มขึ้นครับ การรับสมัครคู่หูก็คือตรงนี้ นี่ไง เขาจะแจกฟรีวันหนึ่งครับ รอบหนึ่งทำนองเนี้ย เราก็สามารถมากดรับตรงนี้ได้ มันไม่ใช้ค่าใช้จ่ายนะ ต่อวันนะ ในตัวละครอะไร
The Enforcer kept me imprisoned for 17 years.
3 ดาวนาย เศร้าเลยโอเค
Now,
ไม่ เอาเพิ่มแล้ว
I want my revenge.
เนี่ยครับ รายวันเห็น ปะ
I will rip open their chests and tear out their hearts.
ไอ้พวกนี้ก็คือ แบบธรรมดาครับ ไม่ได้แรนะ ชึบ
Kotaro Fuma,
เชด
chief of the Fuma clan in Hydra,
สี ฟ้าสี่ดาวซะงั้น ผมได้ซ้ำอ่ะคน เนี้ย
extends his greeting.
โอเค นี่ครับ ก็จะเป็นการรับคู่หูของเรา เราจะมีบัตรของเราครับ ถ้าเราจะกดเพิ่ม นี่ไง เราต้องใช้ไอ้ตรงเนี้ย ใช้ใบสีทองครับ แล้วก็สามารถมากดตรงนี้ได้เพื่อเอาคู่หู แต่คู่หูผมเยอะแล้วครับ ผมจะไม่กดให้ดูแล้ว มีเต็มเลยอะ ถ้าคู่หูเกินทำนองเนี้ย เราก็จะสามารถเพิ่มไปได้ไง เราก็สามารถ up level เขาได้ด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูคู่หูผมก่อน นี่คนนี้ เป็นคู่หู
Can you try not to break so many things during an operation?
หลักของเรา ครับ เฮ้ยดูดิ เห็นป่ะ
The compensation claims really add up.
น่ารักดีเนาะ up ขั้นก็คือต้องใช้ ไอ้เนี่ยครับ
Balancing the budget is a pain.
ไอ้ใบตัวนี้ที่เราสุ่มหาคู่หูนั่นแหละ แล้วก็ up level ก็จะใช้ไอ้ตรงนี้นี่ ไอ้พวกยาสีฟ้าสีเขียวทำนองเนี้ย สีฟ้าก็น่าจะเพิ่มมากขึ้นนะนี่ แล้วก็ up เขาได้ เราจะได้ DP สะสมมากขึ้นครับ แล้วก็เวลาลงดันน่ะ เขาจะคอยช่วยเราทำนองนี้ไง เราต้องหาคนที่มี skill เหมาะๆครับ กับตัวละครของเราไง มันก็จะดีอ่ะ โอเค skill up ฮะ แจม สมาคมอะไรวะเนี่ย กิจกรรมไม่ได้ทำให้ดูเลยนะ ผมจะรอให้เขาไอ้นั่น up ครับ ข้างบนน่ะ แล้วรอดูว่าสามารถ up ขั้นได้หรือเปล่านะ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีแล้ว ถ้าเราเลเวล50แล้วอ่ะ ก็คือทำกิจกรรมเนี่ยแหละครับ เนี่ยทำไอ้พวกเนี้ย ไปฆ่ามังกร เอาค่าล่าเริง เอา point ตรงนี้ไง เห็นปะมันจะมีสูงสุด 150 ครับ เราก็ดูอันไหนที่มันมีค่าล่าเริงให้เราอ่ะ ถ้าเราทำครบ เราก็จะได้ค่าล่าเริงตรงนี้เพื่อมาเปิดกล่องไง เนี่ย เราก็ทำไอ้พวกนี้ได้ อันนี้จะจำกัดเวลาครับ จำกัดเวลาก็คือเราต้องรอเวลาเขาครับ ทุ่มถึง4ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย เราถึงจะสามารถเข้าร่วมได้ไง แล้วก็ประลองก็น่าจะเป็น PVP แล้ว กับท้าดวลเหมือนกันครับ ไอ้พวกนี้ผมไม่ได้ทำเลยอะ กับสถานะก็คือการเป็นอาชีพเสริมของเรานั่นแหละ ผมจะไปเน้นฝึกฝนมากกว่า ไอ้ตรงนี้ดีไง เพราะว่ามันทำง่ายครับ ลงดันหาของอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมไปล่านะ แต่มันใช้เวลานานหน่อยครับ แล้วก็อย่างอื่นก็สามารถทำได้ พยายามทำให้หมดหมดอะน่าจะดีสุดแล้ว <laughs> ไอ้พวกนี้นะ ปฏิทินก็จะมีบอกครับ ว่ามันจะมีอะไรขึ้นมั่งต่อวันทำนองนี้ไง เราก็สามารถล็อกได้นะ ว่าจะเอาอันไหน รอเวลานั้นนะครับ แล้วก็มาจัดการตรงเนี้ย เพื่อเอาไว้ฆ่าตัวนี้ อันนี้ก็คือเหมือนกับเลเวล50ไง แต่เนื้อเรื่องหลักก็ยังมีอยู่นะครับ ผมไม่ได้ทำต่อไปอ่ะ มันจะมีเหมือนกับประวัติเนื้อเรื่องหลักอยู่นะ เนี่ยหลักเห็นป่ะ ผมไปเหมือนกับไอ้นั่นแล้วครับ ไปจมเรือแล้วอะ ก็เลยค้างไว้ก่อนแล้ว เพราะว่าผมจะเอาแค่เลเวล50ไง โอเคไป ทำอันนี้ให้ 2,500 กันดีกว่า อ๋อ นี่ C พัทเหรอ อ๋อ ผมนึกว่ามันจะไอ้นั่นครับ ลบขั้นเป็น B เป็น A อะไรอย่างงี้ไม่ใช่วะ แล้วผมจะอัพได้ไหมวะเนี่ย ตอนนี้ผมไอ้นี่แล้วครับ นี่ไง ผ่านแล้ว เข้าใจแล้วครับ เราต้องเป็น C พัททั้งหมด ก็จะขึ้นถูกประมาณนี้ ถึงจะสามารถเลื่อนขั้นในตัวนี้ได้ไง โอเค งั้นผมฝึกสไตล์ก่อน น่าจะพอนะ ผมเก็บพลังใจไว้โคตรเยอะ <laughs> เราต้องไปเหมือนกับไป match เสื้อผ้า ไปวิ่งช้าอะไรอย่างนี้ ยกดัมเบลเหรอ ไปวิ่งช้าๆดีกว่าไหม โอเค ไป จัดไปครับ เออ ต้องอยู่ในเมืองนี้แหละ ถึงจะแจ่ม ผมชอบเมืองนี้ไง อยู่เมืองนี้น่าจะดีสุดแล้ว ผมว่า อ๋อ นี่ไง นี่ไง มีที่ยกดัมเบล มีอะไรอยู่ตรงนี้ครับ ครบเลย อันนี้มาวิ่งได้ ทำนองนี้ ฝึก skill ของเรา แล้วก็มาทำตรงนี้ครับ ให้ C พัทให้หมด ผมเข้าใจแล้วตอนนี้ ถ้า C พัทหมดปุ๊บ ทั้ง3อย่าง เราก็จะ up class ได้แล้ว นี่ผมเก็บพลังใจมาเยอะขนาดนี้นะเนี่ย เพื่อจะ up ให้ดูเลยครับ ใน part สุดท้ายก่อนเขาจะปิดไง โอเคไป เราก็ทำไปตรงนี้ครับ ให้มัน C พัทให้หมดก่อน แล้วเดี๋ยวเรามา up เอาอวตารตัวนี้กันนะ ได้นี้ด้วยนี่อันนี้ ข้อมูลไอดอลใหม่นะ โคแจ่ม จัดไป รออันนี้ C พัทให้หมดก่อนครับผม แล้วเดี๋ยวผมมาใหม่ครับ โอเคครับผมว่าผมไม่น่าทันแล้วเพราะตอนนี้มัน 4:20 แล้วเซิร์ฟเขาจะปิด closed beta ประมาณ 5 โมงครับผมก็ไม่สามารถทำอีกคลาสนึงให้ดูได้ไงโคตรเศร้าเลยก็จะมาทำส่วนที่เหลือให้ดูแล้วกันครับน่าจะง่ายสุดแล้วอันนี้มันจะเป็น quest รายวันด้วยครับเราสามารถตกแต่งเพื่อ match เสื้อผ้าได้ทำนองนี้ แต่ต้องเป็นเสื้อผ้าที่เรามีอยู่นะ เนี่ยใน 11 วิเราก็สามารถที่จะยืนยันการตกแต่งได้ครับสมมติอันเนี้ยมันคือวัยรุ่นอายุ 18 ผู้ว่องไว เราก็ต้องทำให้เข้ากับธีมของเขาโอเค ผมมีเสื้อผ้าน้อยไงก็จะได้ประมาณนี้ครับไอ้ตรงเนี้ยมันจะได้ค่าเชี่ยวชาญตรงนี้ด้วยนะเราก็ต้องฝึกตรงเนี้ยทุกวันครับมันจะมี quest รายวันให้เราด้วยทำนองนี้โอเคทำต่อไปอีกสัก3รอบแล้วกันเนาะ อ่ะฮะ หัวข้อนี้ก็คือนักมายากลที่ใครก็ไม่รู้กลอุบายของเขาเหรอ อันไหนดีวะเนี่ยนักมายากลอันนี้แล้วกัน น่าจะเข้าสุดแล้ว เราก็สามารถแต่งสีอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ตอนนี้ยังไม่มีครับดูดิเห็นป่ะ ผมยังมีเสื้อไม่เยอะเลยอ่ะก็เลยไม่สามารถเลือกหมวดตรงนี้ได้แบบเยอะไง นี่อย่างนี้ได้ A เลยนะได้ค่าความเชี่ยวชาญ30สุดยอดโอเค อีกสักรอบครับ เดี๋ยวมันจะไม่ทันที่เหลือ <laughs> โคตรเศร้าเลยอันนี้เป็นสาวกาแฟเหรอ อาหารและสาวน้อยน่ารักคอยเสิร์ฟอาหารโอเค น่าจะอันนี้นะ หรือไม่ก็อันนี้เนาะเนี่ยสองอันนี้น่าจะเข้า อันนี้แล้วกัน ความเข้มก็สามารถปรับได้ครับของสีเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยโอเค ได้บีว่ะสุดเศร้าเลย เรียบร้อยครับพอแล้ว แล้วก็ได้ประมาณนี้ครับนี่ไง มันจะเป็นกิจกรรมรายวันนั่นแหละอยู่หมวดไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วอะ มันมีอันนึงที่สามารถทำเพิ่มได้นะ หรือไม่มีแล้ว ผมจำผิดแน่เลยโอเคไปส่วนที่เหลือกันครับซุปสตาร์ เนี่ยผมไม่ทันแล้วครับอันล่างนี่ยังแบบ180อยู่เลยอะ ก็เลยทำให้ดูไม่ทันไงเซิร์ฟปิดก่อนครับ เดี๋ยวรอแบบ open beta ค่อยมาเป็นซุปสตาร์กันนะ อันที่เหลือก็คือการแสดงเนี่ยจะอยู่ในหมวดล่างสุดครับนี่ซึ่งผมแบบยังไม่ up เลยไง ยัง180อยู่เลยอะการแสดงก็พวกนี้มีเหมือนกับว่าไปคำเชิญสมาคมนักเรียนท่าเต้นเมื่อเลิกเรียน โฆษณาเชิญสมาคมใจสิงเหรอ ไหนลองไปนี้ดูดิ อ๋อ ว่าจะเป็นเหมือนกับกล้องนี่ไง แล้วก็มีคนมายืนอยู่ตรงนี้เอ้า มี quick event ให้เล่นด้วยอันนี้ทำอะไรวะเนี่ย เราต้องหลบเหรอ อ๋อต้องอยู่ในแสงแล้วจะล่นยังไงอะ ไม่ทันเลยทีเดียว เราต้องอยู่ในแสงครับนี่ไง พยายามอย่าชนในตรงนั้นน่ะนี่โหเล่นยากอะเนี่ย ผมไม่ได้ปรับไอ้นี่มาไง hotkey โคตรเซ็งเลย แล้วก็ทำตรงเนี้ยเพิ่มค่ายตรงนั้นได้ครับมันจะเป็นงานต่างกัน เนี่ยโฆษณาเห็นปะ เฮ้ น่ารักดีอะเกมเนี้ยโคตรชอบ ที่ผมทำอยู่เนี้ยมันเป็นหมวดการแสดงครับ โอเค ขอทำสักรอบพอครับ ไม่น่าจะอัพอ่ะฮะเรียบร้อยไป เอาไปดูหมวดอื่นกันให้ครบครับเท่าเต้นเมื่อเลิกเรียนคืออะไรวะท่าเต้นเมื่อเลิกเรียนหรือเปล่า อันนี้จะมีสไตลิสต์ของเราด้วยครับเนี่ยเราสามารถเลือกเขาได้นั่นแหละแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าเลือกยังไงเดี๋ยวดูก่อน เนี่ยครับมันจะอยู่ในหมวดแรกแหละหน้าแรกเลยนะหมวดเอเจนซี่ นี่เราก็จะสามารถเลือกเอเจนซี่ของเราได้ครับนี่ไงเห็นป่ะจ้างคนอื่นก็ได้เขาจะมีข้อมูลที่ต่างกันทำนองเนี้ยเอ้า หนูคนนี้เป็นเอเจนซี่นั่นเองแต่ทำไมผมปลดล็อกไม่ได้อะ ค่าความสนิทเพื่อนถึง3อ๋อ เราต้องเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆแหละครับถึงจะสามารถปลดล็อกคนพวกนี้ได้ ตอนนี้ผมมีแค่3คนไง โอเคเข้าใจแล้วการจ้างก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นข่าวแล้วผมยังไม่เล่นตรงนี้นะ ไปพาดู2อันสุดท้ายครับในหมวดการแสดง ไปนี้ดีกว่าอ่ะฮะ เชด ไอ้นั่นผมก็ยังไม่ได้ทำเลยอ่ะมันต้องไปหาคนคนหนึ่งไงเพื่อเอาเหมือนกับที่คราฟมาฮะว่าบอร์ดอะ ก็เลยไม่ทำตอนนี้ครับ เวลาจะหมดแล้วเนี่ยอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยปิดเซิร์ฟแล้ว สุดเศร้ายังไม่ได้ไปเดินถ่ายรูปกับแก๊งเราเลย แก๊งไอ้นั่นเราอะสมาคมอะ รอถ่ายรูปกันอยู่โอเคไป อ๋อนี่เป็นฝึกเทนดื้อๆๆน่ารักดีเนาะ ทำท่าทำทางหนูอะให้ดูคนข้างหลังดิ คือพื้นที่ทุกอย่างอะผมว่ามันอยู่ใน Academy เราหมดแล้วเนาะโอเคเสร็จแล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปที่อื่นเลยไง Academy มันมีทุกอย่างให้เราเลยอะเนี่ยเห็นว่ามันมีที่ฝึกซ้อมมีอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเลยกาชาปองก็แลกตรงนี้ได้ เครื่องคีบตุ๊กตาก็มีตรงเนี้ยที่ผมหาอยู่นี่ไง อยู่ใน Academy ของเราเนี่ยหมดเลยนะไม่ต้องไปที่อื่นเลยครับโอเคสิ่งสุดท้ายคำเชิญของสมาคมนักเรียนอ่ะฮะ ไป นี่ไงปะ
It is courage that sustained us in this war throughout the generations.
ฮะ นาย ผมมีนะเนี่ยคนเนี้ยคู่หูเราอะ เราต้องเล่นนี่ครับเล่นไปเรื่อยๆแหละตาม quest อะ เราถึงจะสามารถเพิ่มค่าความสัมพันธ์ของเขาได้ไง อ๋ออันนี้ก็เหมือนเดิมครับเชิญชวนเหมือนเดิมนี่ ฮะมีผู้กำกับด้วยนะ มันเป็นสมาคมเป็นโรงเรียนนะโคตรแจ่มอะ ดูดิ เฮ้เขาก็มาคอยแบบโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยประกาศประชาสัมพันธ์ แต่ผมไม่ทันแล้วอะ เสียดายว่าจะทำอันนี้ให้ดู วันนี้ดันตื่นบ่าย 3เนี่ยก็เลยอดตรงนี้เลยครับว่าจะอัพเลื่อนขั้นให้ดูอะ สุดเศร้าเลยเลื่อนไม่ได้ อ่ะฮะก็ประมาณนี้ครับสำหรับซุปสตาร์ขั้นแรกเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละมันจะมีอย่างอื่นให้เราด้วยนะครับไม่ใช่แค่ 4-5 อย่างนะเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเราก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่ตอนนี้เขาล็อกอยู่ครับนี่ อ๋อ ต้องมีเหมือนกับเกรดที่สูงขึ้น คือตอนนี้3อย่างแรกก็คือ basic เลยครับ ที่สามารถทำได้อะ พอเรา up อีกขั้นหนึ่งปุ๊บ เราก็จะเป็นคลาสนี้แหละ ผู้ฝึกซ้อมงานนี่ไง มันก็จะเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับ เฮ้ยโคตรแจ่มเนาะ ได้ข้อมูลไอดอลใหม่ด้วย แต่รอเต็มก่อนครับ เดี๋ยวผมจะเก็บให้60อ่ะอาจจะทำ2อย่างคู่กันไป น่าจะมันเนาะ แต่อย่าลืมนะครับ เพราะมันต้องใช้พลังใจด้วยทำรอเนี้ย ถ้าเราพลังใจหมดปุ๊บ เราก็ต้องรอวันต่อไปครับ มันจะ gen ประมาณ300มั้ง โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับ closed beta เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอน Open Beta ครับ ผมยังเล่นไม่จริงจังไง เพราะว่าผมจะรอไอ Open Beta เลยครับ ส่วนอันนี้ก็คือให้คู่หูของเราไปหาของนั่นเอง มันจะได้เหมือนกับอีเวนต์รายวันด้วยครับเนี่ยไปหาของได้ แล้วก็ส่งคู่หูของเราไปเนี่ยแหละ เขาก็จะบอกเกรดนะนี่ มันก็จะใช้เวลาครับ2ชั่วโมง1ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้เหมือนกับ quest รายวันครับ น่าจะเป็นอันนี้แหละ รางวัลผู้เฝ้ายามอันนี้นี่ไง ถ้าเราทำครบ12อันปุ๊บ เราก็จะได้ตรงนี้เข้ามาอ่ะฮะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอ Open Beta เลยทีเดียว แล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่ Open Beta มาวันที่ 28 นี้ครับ รอเล่นเลยทีเดียว เราจะไปเล่นอีกคลาสหนึ่งนะ ที่เขาเป็น mage อะน่าจะมันเนาะ เดี๋ยวให้ผมไปฝึกไอ้นั่นก่อนครับ เซิร์ฟญี่ปุ่นนะ แล้วเดี๋ยวตอนเซิร์ฟ global มาค่อยมาเล่นทีเดียวไง โอเค วันนี้ก็ไปแล้วครับ เจอกันอีกทีตอน Open Beta สำหรับ Dragon Raja และ MJ เช่นเคยนะครับ วันนี้ ไปแล้วครับผม เสียดายทำให้ดูไม่ทัน สุดเศร้าเลยเนี่ย